นอนเปลแล้วเป็นยังไงคะ สนุกไหม อ๋อ แล้วสนุกอะคะ อ๋อ มันโยนไปโยนมา สนุกอะคะ อ๋อ สนุกเลยเหรอคะ เออค่ะ เออ งั้นเอาไหม แม่สั่งให้เอาไหมคะ เอาไหม เอาไหมคะ เอาไว้นอนเอาไหมคะ เอาไว้นอนตอนกลางวันเอาไหมลูก เออค่ะ เออ เออเอาเหรอคะ เอาเหรอคะ ชอบเหรอคะ แล้ว เออชอบค่ะ เออเดี๋ยวแม่สั่งให้นะคะ เดี๋ยวบอกพ่อให้สั่งให้นะ นะ ดีไหมคะ เออเราชอบเหรอลูก เออ เออชอบ ลูกหมาน้อย ไหนคนไหนลูกหมาน้อยของแม่ ลูกหมาน้อย เออลูกหมาน้อยเหรอคะ เอาเป็นลูกหมาน้อยเหรอคะ อ๋อ ลูกหมาน้อยของแม่ อันนี้ลูกหมาน้อยของแม่เหรอคะ เออ โอ้โอ้โอ้สำลักสำลัก เออ เอาสำลักสำ